สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวสารและการลงทุนประจำวันที่ 1 กันยายน 2566 ครับ ก็ยินดีต้อนรับพี่ๆเทรดเดอร์ทุกคนเข้าสู่เดือนใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็เชื่อว่านะครับนะราคาน่าจะวิ่งเยอะต้อนรับพวกเราตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะครับ เพราะว่าวันนี้เหลืออีก 1 วันนะครับสำหรับภารกิจพิชิต 1 วันอันตรายการประกาศตัวเลขจากทางสหรัฐนะครับ เดี๋ยวผมมาพามาดูเมื่อวานนี้ก่อนนะครับว่ามีการประกาศข้อมูลอะไรอย่างไรบ้างนะครับ เริ่มต้นด้วยตัวเลข PMI ของจีนนะครับ ปรากฏว่าตัวเลขออกมาเนี่ยในทิศทางเชิงบวกนะครับ ก็คือออกมาดีขึ้นนะ ดีกว่าคาดการณ์แล้วก็ครั้งก่อนนะครับ CPI นะครับออกมาเท่ากับครั้งก่อนเลยนะครับ ก็คือเงินเฟ้อไม่ลดนั่นแหละ พอเงินเฟ้อไม่ลดแบบนี้นะครับ ก็มีโอกาสที่ ECB เนี่ยจะใช้นโยบายการเงินที่ค่อนข้างแข็งกร้าวนะครับ แล้วก็รัดกุมในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในการประชุมครั้งถัดไปตามที่คุณคริสตินลากาดได้กล่าวเอาไว้ในการประชุมแจ็คสันโฮเมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะครับ ก็อาจจะทำให้สกุลเงินยูโรปรับตัวแข็งค่าได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับ ส่วนช่วงค่ำนะครับเมื่อวานนี้นะก็ได้ทำให้ราคาทองคำนั้น สามารถย่อตัวลงได้สักทีนะครับ หลังจากที่ขึ้นมาได้ร้อนแรงนะครับ ปรากฏว่าตัวเลข PCE นะครับเป็นตัวเลขที่เกี่ยวกับดัชนีราคาด้านการบริโภคนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นดัชนีราคาด้านการใช้จ่ายของการบริโภคนะครับ ซึ่งทั้งสองตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวเลขที่ บ่งบอกถึงสภาวะเงินเฟ้อได้ในระดับหนึ่งนะครับ ว่าประชาชนชาวอเมริกันเนี่ยจะต้องจ่ายตังค์จ่ายเงินนะครับ ซื้อสินค้าและบริการในเรื่องของการบริโภคเนี่ยมากขึ้นหรือเปล่านะครับ ปรากฏว่าเปอร์เซ็นต์มันก็ยังมากขึ้นอยู่นะครับ ก็แสดงให้เห็นว่าเงินเฟ้อของสหรัฐยังคงอยู่ในระดับที่ไม่เป็นไปตามเป้าหมายนะครับ ประกอบกับตัวเลข Initial Jobless Claim นะครับ หรือว่าจำนวนคนที่ยื่นขอรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกเนี่ยออกมาในทิศทางเชิงบวกดีขึ้นด้วยนะครับ แปลว่าตลาดแรงงานเนี่ยถือว่ายังดีขึ้นนะครับ ก็ยิ่งเป็นปัจจัยที่ส่งผลให้เฟดเนี่ยมีโอกาสที่จะใช้การประชุมครั้งถัดไปในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้นะครับ เพราะว่าเงินเฟ้อยังเยอะอยู่แต่ตัวเลขตลาดแรงงานเนี่ยมันออกมาในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ เมื่อวานนี้ก็เลยทำให้สกุลเงิน US ดอลลาร์เนี่ยปรับตัวแข็งค่าขึ้นได้นั่นเองนะ ส่วนในวันนี้นะครับ ก็ยังคงเป็นการประกาศข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับภาคตลาดแรงงานอยู่นะครับ ซึ่งทุกคนจะต้องให้ความสำคัญมากๆเลยนะครับ ศุกร์ต้นเดือนเราก็จะเจอกับตัวเลข Non-farm payroll และก็อัตราการว่างงานนะครับ ประกอบกับในวันนี้เนี่ยมีตัวเลขรายได้เฉลี่ยต่อชั่วโมงด้วยรวมถึง PMI ภาคการผลิตจากสถาบัน ISM ด้วยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันเลยนะครับ ตัวรายได้เฉลี่ยเนี่ยคาดการณ์ออกมาแย่ลงนะครับ ตัว Non-farm คาดการณ์ออกมาแย่ลงเช่นกัน ส่วนอัตราการว่างงานคาดการณ์ออกมา เท่าเดิมนะครับ ส่วนตัวเลข PMI ช่วง 3 ทุ่มนะ อันนี้ก็จะประกาศแยกออกมานะครับ คาดการณ์ออกมาดีขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ มีโอกาสนะครับ ถ้าเกิดว่าวันนี้ตัวเลขภาคตลาดแรงงานต่างๆ ออกมาในทิศทางเชิงลบหรือว่าแย่ลงนะครับ มีโอกาสที่ US ดอลลาร์จะกลับมาอ่อนค่าลงอีกครั้ง และราคาทองคำจะปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับ แต่ในอีก ทิศทางหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าตัวเลขออกมาผิดคาดล่ะ ตัวเลขออกมาดีขึ้น นะครับหรือแม้กระทั่งว่าดีกว่าคาดการณ์ตรงนี้อาจจะส่งผลให้สกุลเงิน US ดอลลาร์กลับมาแข็งค่าขึ้นได้ในช่วงวันสุดท้ายของสัปดาห์หรือช่วงต้นเดือนนะครับก็จะทำให้ราคาทองคำนั้นสามารถปรับตัวลดลงได้นั่นเองนะก็อย่าลืมติดตามกันนะครับนะเราอาจจะต้องพิจารณาทั้งตัว non farm แล้วก็ตัวอัตราการว่างงานด้วยนะครับเพราะว่าสำคัญพอๆกันเลยนะครับยังไงก็ Money Management กันดีๆนะครับส่วนในทางเทคนิคนะฮะเดี๋ยววันนี้จะพาทุกท่านมาดูที่ ดัชนี Dollar Index กันก่อนนะครับเมื่อวานปิดตัวค่อนข้างสวยเลยนะครับส่วนตัวผมมองว่ามีโอกาสจะปรับตัวสูงขึ้นนะถ้าเกิดว่าตัวเลข Non-farm เนี่ยมันออกมาดีขึ้นนะครับเพราะว่ามันได้หลุดกรอบขึ้นไปนะครับแล้วกลับลงมา test พอกลับลงมา test เสร็จปุ๊บนะครับราคาสามารถยืนได้ในแท่ง day นะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะปรับตัวสูงขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่ 104.650 และ 105.840 นะครับซึ่ง ถ้าเกิดว่าดอลลาร์มันแข็งเนี่ยก็จะทำให้ราคาทองคำมีโอกาสปรับตัวลงได้นะครับแต่ว่าในอีกมุมหนึ่งนะฮะถ้าเกิดว่าUS ดอลลาร์สามารถทะลุแนวรับเดิมนะครับหรือว่า low เดิมที่ราคาประมาณ 102.900 ไปได้เนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวลงต่อในกรอบก็ถือว่าเป็น false break ไปในสัปดาห์นี้นะครับส่วนราคาทองคำนะครับต้องบอกว่าราคาตอนนี้กำลังติดแนวต้านสำคัญที่ Fibonacci 61.8 ของสวิงภาพใหญ่อยู่นะครับที่ราคาประมาณ 1,948 นะครับจุด76 อันนี้เป็น
เป็นตลาด
high เดิมที่เขาทำเอาไว้นะครับถ้าเกิดว่าราคาสามารถปรับตัวร่วงลงมานะครับทะลุแนวรับประมาณ 1,938 ไปได้นะครับก็มีโอกาสจะลงมาทดสอบ 1,924.5 นะอันนี้เป็นอีกหนึ่งรับสำคัญเลยนะครับมีโอกาสที่จะลงมาทดสอบได้แต่ถ้าเกิดว่าราคานั้น นะครับบอกว่าไม่ลงและตัวเลข Non-farm ออกมาในทิศทางเชิงบวกนะครับถ้าขึ้นไปได้เนี่ยมีโอกาสขึ้นไปทดสอบ 1,952.60 ได้นะครับนี่เป็นแผนการเทรดทองคำในวันนี้คาดว่าน่าจะวิ่งอยู่แบบนี้แหละนะครับแต่ถ้าถามผมนะหน้า buy เนี่ยค่อนข้างน่าเขาเรียกว่าอันตรายนิดหน่อยนะครับเพราะว่าราคาเนี่ยขึ้นมาค่อนข้างสูงมากนะครับประกอบกับติด Fibo 61.8 แล้วก็ยังมีสัญญาณ RSI Divergence ด้วยนะครับใน Time Frame 4 ชั่วโมงนะครับใน Time Frame 4 ชั่วโมงเราจะเห็นว่าเริ่มมี Divergence แล้วนะครับก็ค่อนข้างอันตรายยังไงก็ต้อง ระมัดระวังดีๆนะครับส่วนราคาน้ำมันนะครับต้องบอกว่าขึ้นแบบดุดันไม่เกรงใจใครนะครับ ตัว Head and Shoulder ที่วางเอาไว้นะครับในตอนแรกเนี่ยก็ fail ไปเรียบร้อยแล้วนะครับทะลุไหล่ขวาขึ้นมาแล้วหลักๆนะครับก็ ตอนนี้นะครับ นักลงทุนก็เก็งเอาไว้นะครับว่ามีโอกาสที่ OPEC เนี่ยจะส่งสัญญาณลดกำลังการผลิตครับไปจนถึงช่วงสิ้นปีนี้เลยนะครับเพื่อที่จะผลักดันราคาน้ำมันให้มันพุ่งสูงขึ้นนะทีนี้ high สำคัญของราคาน้ำมันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 84.203 สำหรับ WTI นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าขึ้นไปได้เนี่ยมีโอกาสขึ้นไปทดสอบในระดับ 89.6 จนถึง 90 เลยนะครับส่วนแนวรับสำคัญเนี่ยผมให้ไว้ที่ low เดิมนะครับ 7.327 โดยประมาณนะครับนะยังไงวันนี้ก็อย่าลืม Money Management วางแผนเทรดกันให้ดีๆครับ ราคาคิดว่าน่าจะผันผวนแน่นอนนะครับในช่วงค่ำนะ แต่อาจจะน่าเบื่อหน่อยในช่วงเช้ากับช่วงบ่ายเหมือนช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานะครับ ยังไงก็คิดว่าวันนี้ ทุกคนน่าจะสามารถทำกำไรจาก Non-Farm ได้นะครับ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า วันนี้ขอฝากไว้เท่านี้ ครับ